บอบทักษิณระบอบทักษิณนี่ครับ เจ้าตำรับนะครับ <laughs> ต้นฉบับครับท่านผู้ชม ระบอบทักษิณนะ อย่างไอ้แก้วสรรก็อาหลับสปริงอาหลับสปริงครับเนี่ยดูนะครับ มันต้องพูดคำนี้ครับพวกนี้มันโง่ไงครับมันคิดอย่างอื่นไม่เป็นครับ นะตามมาด้วยนะครับแทรกแซงขบวนการยุติธรรมนะครับ ทำให้ขบวนการยุติธรรมเสียหายนะครับมันก็พูดอยู่อย่างนี้นะคนพวกนี้นะ แล้วก็อะไรล่ะครับแทรกแซงแบงค์ชาติอย่างนี้ครับนะ กินรวบประเทศพูดอยู่อย่างนี้คนพวกนี้ไม่มีอะไรครับนะ ชุมนุมกันครับก็มีใครบ้างนะผมก็เอ่ยไปแล้วนะไอ้เกต โทกะวนิชนะครับไอ้นี่ก็ตัวร้ายนะไอ้ลูกครึ่งนี่นะ ไอ้เกตตัวละวนิชนะ ไอ้นี้นะครับมันมีส่วนนะครับ นะร่างรัฐธรรมนูญนะครับไอ้นี่นะไอ้เกต ไอ้เกต ไอ้กระจอก <laughs> ไอ้ควาย มึงร่างมาได้ยังไง มึงปล่อยผ่านมาได้ยังไงสวเลือกกันเองไอ้เจต ปฏิรูปการเมืองบิดามึงอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไอ้เจต นะ นั่นหรือปฏิรูปการเมืองครับ บิดามึงสอนอย่างนั้นหรือปฏิรูปการเมืองครับ ปฏิรูปการเมืองมันต้องดีกว่าเดิมครับ ไอ้เจต ไอ้ควาย <laughs> กูกล้าด่ามึงเว้ยเพราะว่ามึง นะมึงออกมาเห่าหอนแบบว่า บิดเบือนครับ ทำให้ประชาชนเข้าใจผิด วนอยู่ชั้น14ครับทำลายพระเกียรติทำลายพระเกียรติ นะ ทำลายพระเกียรติ ไม่ติดคุกนะครับแม้แต่วันเดียวครับ กูก็บอกว่าทักษิณไม่ผิดมึงจะให้ไปติดยังไงล่ะครับ คดีมันไอ้แก้วสรรมันยัดข้อหาให้ที่มันเป็นคตสครับ นะ ศาลเตี้ยมึงรู้ไหมไอ้เจดไอ้โง่ มึงรู้ยัง นั่นคือศาลเตี้ย สนธิบุญยกลินนะครับ นะล้มอำนาจพันตำรวจโทดร.ทักษิณพรรคไทยรักไทยขนาดนั้นน่ะ นะแล้วก็ตั้งพวกมึงมาเถื่อนไหมล่ะ ประเทศนะประเทศ มันไม่ใช่นะสมบัติบิดาของพวกมึงคนเดียวนะไอ้เจดมึงรู้ไหม ไอ้แก้วสรร <laughs> ไอ้น้ำแย้มยิ้มไอ้บรรเจิดสิงคเนติครับ ไอ้สากแสงเรื่องคุณหญิงจารุวรรณอย่างนี้ครับ นะมึงก็วนอยู่อย่างนั้นน่ะ อธิบดีเขายังไม่กล้าขังเลยครับเพราะขังคนไม่ผิดไง อย่างพ่อบิดามึงน่ะไอ้ลิ้มนั่นขัง โกงเงินธนาคารกรุงไทยน่ะ1,087 ล้านน่ะนั่นคือขังแล้วคนชั่ว ทักษิณผิดอะไร ควาย พวกมึงนี่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องครับ ซื้อที่ดินรัชดาอย่างนี้ผิดได้ยังไงเอากูถามมึงหน่อย นะ ซื้อในราคาประมูลครับ720 ล้าน นะครับ ผิดได้ยังไงซื้อที่ดินรัชดา กูถามมึงหน่อยไอ้เจิมศักดิ์ไอ้เจด นะมันผิดได้ยังไงกูถามหน่อย มึงไม่อายชาวโลกเขาเหรอ นะครับ คุณหญิงพจมานเนี่ยเอาเงินส่วนตัวไม่ได้เอาเงินหลวง มึงรู้ไหม <laughs> มันผิดได้ยังไงครับผมถามหน่อยมา คนกินข้าวนะผิดได้ยังไง แค่พันตำรวจโทดร.ทักษิณเอาบัตรประจำตัวประชาชนไปทำนิติกรรมการซื้อขายมันสมบูรณ์แค่นั้น มันผิดได้ยังไงกูถามหน่อย นะซื้อในราคาประมูลนะครับ ประมูลชนะ นะ แล้วมันผิด ก็มึงยัดคดีไงพวกมึงยัดคดี ไม่ยัดได้ยังไงล่ะครับ รัฐประหารทุกครั้งมันก็ยัดยิ่งลักษณ์ก็ยัด บุญทรงก็ยัด วัฒนาเมืองสุขก็ยัด ทำไมล่ะครับ มึงไปวนอยู่ชั้น14จตุพรเหมือนกัน มึงมาฟังนี่มึงจะได้นะครับมึงจะได้ฉลาด นะ ซื้อด้วยเงินของคุณหญิงครับไม่ได้เอาเงินหลวงไปซื้อนะ เพียงแต่ว่าทำนิติกรรมครับ นะให้มันสมบูรณ์นะครับผัวซื้อเมียนะครับ นะไปเซ็นครับ เมียซื้อผัวเซ็นมันก็เป็นถ้าผิดนะครับกูถามมึงหน่อยคนทั้งประเทศผิดหมดเลยครับเมียกูซื้อที่ดินอย่างนี้ กูไปเซ็นนะครับ นะใช้บัตรประชาชนไปเซ็นเพื่อให้นิติกรรมมันสมบูรณ์ นะครับทำไมต้องสองมาตรฐานล่ะกฎหมายกูถามหน่อย <laughs> ควายพวกมึงน่ะนะ ไปยอมรับนะครับองค์กรเถื่อนศาลเตี้ยนี้ควายทั้งนั้นแหละครับไม่ใช่คน คนกินข้าวเขาไม่ยอมรับหรอก นะ มันไปอ้างครับท่านผู้ชมไปอ้างกฎหมายปปชมาตรา100ครับ นะ นักการเมืองจะเป็นคู่สัญญากับรัฐไม่ได้ครับ <laughs> ดูสิครับ จะสัมปทานกับรัฐไม่ได้มันสัมปทานเหรอครับซื้อที่ดินพวกควาย ซื้อที่ดินมันสัมปทานเหรอ กฎหมายปปชมาตรา100ครับไปดูครับ <laughs> พวกโง่ ผมกล้าเรียกว่าควายครับคนพวกนี้มันโง่ไงมันหน้าด้านไง สีข้างเข้าถูอย่างเดียวครับไม่ได้ยก อะไรมาเป็นที่ตั้งนะครับผมยังยกกฎหมายมาครับ นะครับผมยัง เอากฎหมายนะครับ มาอ้างอิงครับ นะควายเจิมศักดิ์เป็นไง <laughs> ระบอบทักษิณระบอบทักษิณนะครับเป็นไง ระบอบทักษิณเป็นอะไรเหรอ นะครับ นะ ถ้าเขาผูกขาดประเทศ นะครับประชาชนอยู่ดีกินดีเนี่ย มึงจะตายเหรอ <laughs> ประชาชนส่วนใหญ่เขาเลือกเขาเนี่ย เลือกอุ๊งอิ๊งมาเนี่ยพวกมึงจะตายเหรอ กูถามหน่อย ผูกขาดกินรวบประเทศโดยประชาชนอยู่ดีกินดีเนี่ย นะครับ โดยประชาชน71ล้านเสียงเนี่ย สนับสนุน พูดง่ายก็คือประชาชน71ล้านเสียงครับดูแลประเทศอยู่ตอนนี้ครับ นะ มึงไม่ยอมรับมึงไม่เชื่อคนอยู่ล้านเสียงเหรอ แล้วมึงเอาหลักประชาธิปไตยประเทศไหนมาใช้ถ้างั้นพม่าเหรอ <laughs> แพ้เลือกตั้งยึดอำนาจเลยครับ นะโซมองเห็นนะครับมองเอมองอะไรอะนะองซานซูจีชนะเลือกตั้งครับมันยึดเลย <laughs> มึงเอาอย่างนั้นใช่ไหมไอ้พวกควาย นะกูไม่ไว้มึงหรอกพวกนี้โง่ โง่แล้วมาอวดฉลาดครับหนังม้วนเก่าม้วนเดิมครับระบอบทักษิณระบอบทักษิณมึงไปเรียนมาจากไหนวะไอ้เจิมศักดิ์กูถามมึงหน่อย นะ มึงไปเรียนมาจากไหนจบด็อกเตอร์เนี่ยมึงซื้อมาเหรอ เอาข้าวพัน ข้าวหอมมะลิไปแลกเอาเหรอ <laughs> ไปแลกเอาเหรอ นี่แหละครับด็อกเตอร์ห้องแถว นะไอ้ห้องแถว มึงมาพูดได้ยังไงระบอบมึงไม่อายเหรอครับมึงไม่อายครอบครัวมึงเหรอ ระบอบทักษิณคืนชีพระบอบทักษิณคืนชีพครับ นะมึงไม่รู้หรือว่าระบอบทักษิณก็คือประชาชนเขาเลือกมา มึงไม่ยอมรับ นะเสียงส่วนใหญ่ครับ ของประเทศที่เขาเลือกมาครับผ่านการเลือกตั้ง แต่มึงยอมรับไอ้พวกที่ลากรถถังออกมาใช่ไหม <laughs> ระบอบอะไรครับ เห็นหรือยังครับที่ดินรัชดาน่ะ นะถ้าผิดผิดด้วยกันทั้งประเทศเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญรับรองครับ สิทธิทุกคนเท่าเทียมกันครับ นะบุคคลจะอ้าง ไม่รู้กฎหมายเพื่อให้ตัวเองไม่ผิดพ้นผิดเดี๋ยวไม่ได้ ทำไมไปผิดเฉพาะทักษิณคนเดียวครับ อย่างนั้นผมซื้อที่ดินเมียผมไปเซ็น นะครับ มันก็ผิดกันทั้งนั้นแหละครับเมียผมซื้อที่ดินนะครับ นะผมไปเซ็นอย่างนี้มันก็ผิดหมดสิครับ มันต้องผิดทั้งประเทศครับไม่ใช่ว่าผิดคนเดียว กฎหมายเลือกปฏิบัติอย่างนี้มันใช้ได้เลยด็อกเตอร์ห้องแถวไอ้เจิมศักดิ์ <laughs> โอ้โหครับกูเสียดายเว้ยคำว่าด็อกนี่มันคืออะไรครับ นะด็อกโง่ครับเป่านกหวีดมึงน่ะ นะครับหลอนดิล้มการเลือกตั้งน่ะมึงน่ะไอ้เจิมศักดิ์ นะ ทำไมอ่ะพวกมึงไม่ติดคุกทุกคนกูถามนะ พวกมึงอยู่ในระบอบไหนวะ ล้มเลือกตั้งยึดสนามบินยึดทำเนียบรัฐบาลยึดศูนย์ราชการครับพวกมึงไม่ติดคุกสักคนนี่มันพวกมึงอยู่ในระบอบอะไรถ้างั้นกูถามหน่อย <laughs> ไอ้เจิมศักดิ์ไอ้โง่ นะครับโอ้โหครับมึงจะมาหาแดกในยุคนี้ไม่ได้หรอกเขามาตีกินไม่ได้ กูยังอยู่เว้ย ศาลรัฐธรรมนูญยังสะเทือนเลยนะ ธีรยุทธ์สุวรรณเกษรหงายท้องพวกนักร้องเนี่ยครับ <laughs> ป่าลาบหมดครับท่านผู้ชม นะมึงต้องเจอสิครับนะ มึงเจอกูมึงจะหนาวครับไม่มีคำไม่มีย่อครับ ซัดมึงเต็มๆครับ นะ กูสู้แล้วครับงานนี้ คนพวกนี้นะครับ มึงรู้ตัวหรือยังว่าพวกมึงน่ะนะครับ เป็นหมารับใช้พวกเผด็จการมึงรู้ไหมไอ้เจิมศักดิ์มึงรู้สถานะของพวกมึงครับ เพราะว่าเผด็จการมันหลอนไงครับ <laughs> ไฟลามไหม้บ้านครับบ้านป่าลาบไปหมดครับ ที่โกงไว้เนี่ยครับอย่าลืมเขาสืบได้หมด หลอนนี่ครับถ้าอุ๊งอิ๊งยังอยู่ตายหมดพวกนี้ตายยกเข่ง พวกมึงก็เป็นสุนัขรับใช้หมาเฝ้าบ้านครับ พวกเผด็จการนะครับ นะทำไมกูจะไม่รู้ล่ะ นะแทรกแซงอะไรอีกขบวนการไปแทรกแซงแย่ได้ยังไงครับ นะพวกมึงแทรกแซงไม่ได้ไงตอนนี้นะพวกมึงถึงหลอนไงครับ นะ ล้มล้างการปกครองอย่างนี้ครับโอ้โหครับดูสิยื่นคำร้องมานะก่อกูดอย่างนี้ครับ นะขัดพระราชโองการอย่างนี้ครับ <laughs> พวกควายทั้งนั้นแหละครับที่มันคิดได้ว่าขัดพระราชโองการ มันขัดได้ยังไงครับ นะมันไม่ใช่แผนที่ นะมันไม่ใช่แผนที่นะไอ้ว่าปานเทพมึงอย่าโชว์โง่นะตัวนั้นคือแผนผังที่เขาขีดต่างคนต่างขีด กัมพูชาก็หึมเหมือนกันครับเกาะกงเป็นของเขาเกาะกงเป็นเขาเหมือนกัน นะแล้วทางเราก็อูดเป็นของเราเกาะกงมันก็เป็นอ้างกันอยู่อย่างนี้จะให้ทำยังไงล่ะครับ นะมึงไปเชื่อคำขีดนะครับที่เขาขีดเส้น นะก็แสดงว่าพวกมึงยอมรับไปโดยปริยายครับรับซะเองครับ นะแต่รัฐบาลนี่เขาไม่ยอมรับไง นะเขาถึงตั้งคณะกรรมการไปเจรจาไงเขาไม่ยอมแต่พวกมึงยอมแล้วเสียแล้ว นะครับเป็นไงนะครับ <laughs> ธีรยุทธสุวรรณเกษรเป็นครับมึงหนีได้มึงหนีนะ เพื่อไทยเช็คบินมึงนะไอ้เรื่องไกลอย่างนี้ รถเบนซ์ป้ายแดง2 คันไม่พอหรอกครับ นะ ไม่พอเพราะว่าเพื่อไทยก็จัดหนักครับเขาไม่เอาไว้ครับพวกมึงขยะนะ รถเบนซ์นะครับเงิน25เช็ค25 ล้านเรืองไกร นะครับ <laughs> มึงหนีได้หนีไปนะครับ